โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะไปเตรียม งานถ่ายทอดสดการประชุมสภาเทศบาลนครขอนแก่นกันนะครับ อุปกรณ์ที่เราจะเตรียม ก็จะต้องมีตัวระบบ สายสัญญาณ เดี๋ยวพยายามเคลียร์ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวเรามาเช็คความพร้อมเรื่องของ อุปกรณ์ต่างๆที่เราจะใช้นะครับในงานถ่ายทอดสด ซึ่งเราจะใช้ เนื่องจากงานประชุมสภานะครับมันเป็นงานที่เป็นค่อนข้างเป็นทางการนะครับก็จะพยายาม ให้มันมีอุปกรณ์จำนวนน้อยชิ้นที่สุดนะครับแล้วก็ สิ่งสำคัญก็คือ พยายามที่จะหลีกเลี่ยงการใช้ระบบไร้สายนะครับหรือว่าระบบที่จะต้องอ้างอิงกับแบตเตอรี่ นะครับเพราะว่า มันจะมีผลกระทบเวลารันงานยาวๆเนื่องจากเป็นการประชุมต่อเนื่องยาวนานนะครับเราก็จะใช้ ระบบสายนะครับสายสัญญาณเป็นหลัก นะครับในการรันงานระบบทั้งหมด อันนี้ก็จะเป็นกล่อง โอ บี ของเรานะครับเดี๋ยวเรามาเซตตรงนี้กันก่อน ตัวสายสัญญาณนะครับก็จะใช้ เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับ หนึ่งคู่นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็น Fiber Optic เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับสีแดงคือฝั่งกล้อง สีดำคือฝั่ง โอ บี นะครับก็คือ Input จากกล้องแต่นี้เป็น Output ไปเข้า โอ บี นะครับสายเล็กๆแบบนี้นะครับ สัญญาณล็อไม่ loss นะครับ มันจะมีม้วนใหญ่อยู่ นะครับสามสิบเมตรก็มี เราจะใช้แบบนี้ง่ายๆแล้วก็ชุด Intercom Intercom เราจะใช้ของ Saramonic นะครับตัวนี้ใครซื้อมาก็ต้องระวังเรื่องของการหักนะครับเพราะมันเป็นแค่พลาสติกกรอบๆอันนี้หักมาแล้วรอบหนึ่งผมใช้ตัว แผ่น เหล็กสปริงสามศูนย์สี่นะครับในการ ซ่อมมันนะ ทีนี้สิ่งที่เราต้องเตรียมก็คือชุดสาย นะครับ เดี๋ยวเราจะมา test การทำงานของมันกันก่อน นะครับว่ามันทำงานได้ถูกต้องไหม เสียบปลั๊ก เปิดสวิตช์ ตัวนี้จะเป็น ตัว charging นะครับไฟเลี้ยงจอด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยว เดี๋ยวจะต่อระบบไฟ เสียงนะครับเข้าที่ submix ตัวนี้นะครับตัวเล็กตัวนี้นะครับในการทำงาน ซึ่งก็จะผ่านพอร์ต เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับควบคุมด้วย knob นะครับควบคุม gain ความถี่สูงนะครับความถี่ต่ำ แล้วก็ pan ซ้ายขวาแล้วก็ volume นะครับ แล้วนี้จะมีฟังก์ชัน loop out ด้วยนะครับก็คือเอาเสียงจากคอมพิวเตอร์นะครับที่เชื่อมต่อกับตัวนี้นะครับผ่านพอร์ต ยู เอส บี นะครับออกไปที่ระบบ พี เอ นะครับ หรือว่า ระบบเสียงของห้องประชุม นะครับ switcher เราใช้ ตัว switcher จีนนะครับ เป็นฟังก์ชันต่อง่ายๆแบบนี้นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลจะอยู่ในกล่อง rack แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามา เช็คความเรียบร้อยนะครับ การทำงานของมัน นี่ก็เป็นจอ แอล อี ดี นะครับ แอล อี ดี เมาส์ติดกับเคสพลาสติกนะครับ ยึดด้วยสกรูแบบนี้เลยง่ายๆนะครับ ก็ พอมันบางมันเบานะครับ การเคลื่อนย้ายอะไรต่างๆก็สะดวกรวดเร็ว นี่คือชุด โอ บี ที่เราจะไปเตรียมสำหรับงานประชุมสภานะครับ ก็เดี๋ยวเราไปเตรียมเรื่อง สายสัญญาณนะครับ แล้วก็ อุปกรณ์ต่อพ่วงที่จะต้องใช้ พวกสายภาพสายเสียงนะครับ แล้วก็คอมพิวเตอร์ อย่างที่ผมนำเรียนนะครับ ห้องประชุมสภานะครับ โดยเฉพาะเทศบาล นครขอนแก่นเนี่ยค่อนข้างจะจำกัดพื้นที่นะครับ ในการติดตั้งระบบเราไม่สามารถที่จะเอา พวก rack ใหญ่ๆ อย่างพวกชุด โอ บี ตัวเนี้ยนะครับ ไปวางได้ เนี่ยชุด โอ บี แบบนี้เหมาะกับงานกลางแจ้งนะครับ ก็จะมีเซตทั้งหมดนี้จะเป็นกล่อง โอ บี ทั้งหมดนะครับ นี้จะเป็น Accsoon ไม่ไม่ใช่ Accsoon นะครับ โอ ซี Stream Deck นะครับ ตัวนี้ตัวใหญ่นะครับ ใช้งานกับคอนเสิร์ตงานกลางแจ้ง งานที่ต้องการความเป็น professional มากๆนะครับ ตัวล่างเนี่ยจะเป็น Switcher นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็น เอ่อ อาร์ จี บี Link นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น Link World นะครับ ก็จะมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สาม กล่องกับกระเป๋าเจมส์บอนด์อีกตัวหนึ่ง อ่ะ สี่ชุดนะครับที่เรามีอยู่ตอนนี้ ทำไมต้องมีเยอะนะครับ บางงานที่จะต้องแยกไปประชุมห้องย่อย นะครับ เราก็ต้องเตรียม โอ บี พวกนี้นะครับ ให้มันครอบคลุม กระบวนการงานทั้งหมดนะครับ ชุด โอ บี เราพร้อมสำหรับการใช้งานเรียบร้อยแล้ว มันก็จะมีนะครับ พอร์ต เป็นพอร์ต Type A นะครับ พอร์ตภาพ จาก Capture Card นะครับ กับพอร์ตเสียง จาก Audio Interface Submix ตัวเล็กตัวนี้นะครับ แล้วก็ปลั๊กพ่วงนะครับ ทั้งหมด แพ็คอยู่ใน ชุดและกล่องตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ ตัวนี้ก็พร้อมสำหรับการเอาไปรัน ระบบ ยกถือจับง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ สายสัญญาณนะครับ เราจะแม็กแพ็คทุกอย่างเนี่ยลงใน กระเป๋าเดินทางนะครับ กระเป๋าเดินทางนี้ก็ซื้อที่ Big C นะครับ ใบละแปดร้อยกว่าบาท มันแพ็คง่ายเคลื่อนย้ายสะดวก อ่ะนี่คือหน้าตาของสายสัญญาณ อันนี้หัวเมาส์นี่เราไม่ได้ใช้ ก็จะมีพวกสายคู่นะครับปลั๊กคู่ต่างๆปลั๊กพ่วงนะครับ ปลั๊กพ่วงก็จะใช้ปลั๊กแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นปลั๊กที่ มีจุดเชื่อมต่อเยอะนะครับ เราก็ไม่ต้องต่อพ่วงเยอะๆใช้สายไฟที่มันใหญ่หน่อยนะครับสาย สองจุดห้า แล้วก็ปลั๊ก อันนี้ยี่ห้อโซกาวะนะครับ ใช้ดีทีเดียวเอาปลั๊กบ้านมาทำเป็นบล็อกไฟ นะครับเพื่อใช้ให้มันตรงจุดประสงค์ แล้วก็ อาจจะต้องมีผ้าดำมาคลุม ข้างในก็จะเป็นพวกสายสัญญาณต่างๆนะครับ ผ้าดำพวกนี้ก็สำคัญนะครับเอาไว้คลุมเวลา set up เสร็จนะครับต้องการให้ห้องประชุมมันเรียบร้อยแล้วก็ ขาดหมดแล้วนะครับ เอาผ้าดำไปคลุมมันอีกทีหนึ่ง แบบนี้เราจะพร้อมสำหรับการใช้งาน ปลั๊กพร้อมแล้วนะครับแล้วก็สายสัญญาณ ตัวนี้ น่าจะครบนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราเอาไปรัน กับระบบ นะครับ ถ้าเราเตรียมตัวพร้อมเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในแผนการทั้งหมดนะครับเราก็จะ set up ได้ง่ายๆนะครับไม่ต้องไปกังวล เวลาไปหน้างานแล้วมันจะ ของไม่ครบ อะไรไม่ติดบ้างนะครับ นี่ก็จะเป็นอีกเพจหนึ่งเอาไว้ติดกับกล้อง เวลาเราต้องการหมุนมุมนะครับเอาตัวนี้เมาส์อยู่ติดกับไอ้พวกขาตั้งใหญ่ๆแบบนี้นะ นะครับ ขาตั้งสูงแบบนี้นะครับ แล้วก็เมาส์มันติดเข้าไป พอมัน เดี๋ยวเมาส์ให้ดูนะครับ เนี่ยมันจะเป็นสกรูสามส่วนสี่นิ้วอยู่ สกรูใหญ่เหรอสกรูใหญ่ ก็เมาส์ลงไปแบบนี้ พอมันตั้งแบบนี้ได้ปุ๊บนะครับเราก็สามารถที่จะทำการหมุนนะครับ เปลี่ยนมุมนะครับเพื่อที่จะยึดกล้องตัวนี้ให้มันสามารถยกสูงขึ้นด้านบน ได้กล้องมุมสูงที่ เป็นค่าคงตัวอีกตัวนึง นี่ก็จะเตรียมไว้แบบนี้นะครับ พวกไฟส่องสว่างต่างๆนะครับเวลาเราไปทำงานในที่มืด ปลั๊กพ่วงที่ต้องใช้ระยะ นะครับในการเชื่อมต่อกับ ตัว ชุดอุปกรณ์ของเรานะครับก็ต้องเตรียมไว้ พัดลมจอมอนิเตอร์ ขาตั้งทีวีนะครับ พวกอุปกรณ์พวกนี้ต้องเซตให้มันพร้อมสำหรับเตรียมในการใช้งาน นี่ก็คือห้องทำงานของทีมถ่ายทอดสดขอนแก่นนะครับ ขาตั้งกล้อง ตัวไหนที่มันพังมัน ไม่สมบูรณ์ก็พยายามเอามาซ่อมนะครับ อย่าง ขาตั้งกล้องล่าสุดที่เอาไป มันจะมีความโยกความคลอนอยู่ เดี๋ยวเราก็จะถอดมันออกมาซ่อม นะครับ แบบนี้ นี่คือฟังก์ชัน อุปกรณ์นะครับ กว่าที่จะเป็นงานถ่ายทอดสด งานสตรีมมิ่งสัญญาณก็ต้องใช้อุปกรณ์ ให้มันตรงกับ งานแต่ละอย่าง เพื่อให้ประเด็นคือ ความ ใช้งานจริงฟังก์ชันงานนะครับ มันจะต้อง ถูกต้องแม่นยำนะครับ แล้วก็สามารถทำงานได้อย่างที่เราต้องการ อย่างเต็มที่ โอเค นี่คือไอเดียเรื่องของการทำ ทีมถ่ายทอดสดขอนแก่น ขอบคุณและสวัสดีครับ